แค่คุณบริหารเวลาให้ดี ชีวิตก็จะไม่ลำบาก หัวข้อที่สำคัญที่สุดสำหรับใครก็ตามที่ต้องการจะหลุดพ้นจากความยากจน และสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเอง นั่นคือเทคนิคการบริหารเวลาคำนี้อาจจะฟังดูธรรมดา แต่ความจริงมันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการสร้างความสำเร็จให้กับคุณในชีวิตคุณ หลายคนอาจจะสงสัยว่าการบริหารเวลาเกี่ยวข้องอย่างไรกับการหลุดพ้นจากความยากจนคำตอบนั้นง่ายมาก เวลาคือทรัพยากรที่มีค่า และเท่าเทียมกันที่สุดสำหรับทุกคน ไม่ว่าคุณจะรวยคุณจะจน ทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมงใน 1 วัน แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือ วิธีที่คุณใช้เวลานั้น คนที่สามารถบริหารเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพ มักจะสามารถสร้างโอกาสและเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้อย่างมากมาย ลุงตี่อยากให้คุณลองทบทวนดูครับว่า คุณใช้เวลาของคุณอย่างไรในแต่ละวัน แล้วเริ่มต้นจากการปรับเปลี่ยน เช่น การใช้เวลาเพียง 1 ชั่วโมงต่อวันในการพัฒนาทักษะใหม่ๆสำหรับทุกคน